สามทุ่มคืนนี้ครับศึก เอฟ เอ คัพนัดชิงชนะเลิศฉบับแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ก็จะดวลแข่งกันที่เวมบลีย์ทั้งสองทีมไม่ว่าจะเป็นยูไนเต็ดและซิตี้จะมีทีมหนึ่งแน่นอนครับที่จะได้ครอบครองแชมป์รายการที่สองในซีซั่นนี้นะครับโดยทั้งห้ารอบที่ผ่านมาเนี่ยแมนซิตี้ถือว่าผลงานสวยสดงดงามชนะแบบรักษาคลีนชีทได้หมดจดยังไม่สามารถมีทีมไหนที่เจาะตะข่ายซิตี้ใน เอฟ เอ คัพซีซั่นนี้ได้เลยส่วนแมนเต็ดเนี่ยสี่รอบแรกเอาชนะคู่แข่งมาด้วยสกอร์ สามหนึ่ง เรียบวุฒเลยก่อนที่จะมาเฉือนชนะไบรตันด้วยการดวลจุดโทษซึ่งเกมนี้เนี่ยเป๊ป กวาร์ดิโอล่าโดยข่าวก่อนหน้านี้บอกมีนักเตะบาดเจ็บในหลายๆตำแหน่งแต่ถึงเวลาจริงๆก็คงจะเป็นชุดใหญ่เพียงแต่ว่าจะมีการให้นายทวารมือสองอย่างสเตฟานออเตกาลงเฝ้าเสาแทนเอเดอร์ซอนเหมือนในทุกรอบที่ผ่านมาที่เหลือจะเป็นคายวอลเกอร์ รูเบนดิอาส แล้วก็มาเนลอาคันจีขยับมาตรงกลางก็เป็นจอห์นสโตนแล้วก็โรดี้ริมเส้นสองฝั่งก็เป็นแจ็คกีริตและแบร์นาร์โดซินวาหรือริยาดมาเลสซึ่งก็มักจะทำผลงานได้ดีในรายการนี้ตัวลุกเนี่ยมีเควินเดอบรอยอิลคายกุโนกันแล้วก็เออร์ลิงเบลฮาลันที่ยิงไปแล้ว ห้าสิบสอง ประตูในทุกรายการสำหรับซีซั่นนี้นี่คือขุมกำลังของซิตี้ที่ดูมีความน่าเกรงขามอย่างยิ่งส่วนเอริค เทนฮากการจัดทีมเนี่ยคงจะไม่แตกต่างจากช่วงที่ผ่านมามากนักก็มีข่าวดีเรื่องของอันโตนี่ที่ฟิตกลับมาพอที่จะเป็นตัวเลือกสำหรับนัดสำคัญนี้นายทวารเป็นดาวิดเดเคอาแนวรับเนี่ยซื้อเกมรับของแอรอนวันบิสซากาได้ลงเล่นแบ็คขวาก่อนดีโก้ดาโลเซนเตอร์แบ็คราฟาเอลวารานจะกลับมาประจำการคู่กับวิกตอร์เดเลเลิฟแบ็คซ้ายจะเป็นลุคชอตรงกลางเนี่ยน่าสนใจกาเซมิโร่ลงเล่นแน่นอนแต่คนที่เล่นข้างๆกาเซมิโร่เนี่ยอาจจะเป็นเฟร็ดและขยับคริสเซนเซนขึ้นมาสูงหน่อยทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีเหตุผลเพราะบูโน่แฟร์นันจะขยับจากตำแหน่งหน้าตับโยกมาอยู่ทางขวาเพราะตรงจุดเนี้ยอันโตนี่ยังฟิตไม่พอมุมมองผมคิดว่าคงเป็นแค่สำรองดังนั้นโยกบูโน่ไปเล่นตามที่เคยทำมาบ่อยครั้งในด้านนี้แล้วก็ทางซ้ายเนี่ยเจดอนซานโชน่าจะได้รับความไว้วางใจมากกว่าอาเลโดกานาโชที่มักจะทำได้ดีเวลาเป็นตัวสำรองส่วนกองหน้าก็ไม่มี choice อื่นครับเพราะอองโตนี่มาร์ซิยาวเจ็บก็เจอมาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยในอดีตเนี่ยแมนเต็ดเคยคว้าแชมป์เอฟเอคัพมาแล้วสิบสองสมัยผลล่าสุดที่ได้ก็ต้องย้อนกลับไปปี สองพันสิบหก ก็ถือว่านานครับ เจ็ด ปี แล้วก็นี่คือการเข้าชิงครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดส่วนซิตี้เนี่ยก็เพิ่งมาเร่งเครื่องในช่วงของเป๊ปนี่แหละ คว้าแชมป์เอฟเอคัพมาแล้ว หก สมัยด้วยกัน ตามหน้าเสือจะมองว่าซิตี้เหนือกว่า แต่ด้านนี้มันมีความศักดิ์ศรีแมตช์ที่ยอมกันไม่ได้ ก็อย่างที่บอกไว้ตั้งแต่ตอนต้นว่าในประวัติศาสตร์เอฟเอคัพไม่เคยมีนัดชิงชนะเลิศที่เป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้มาก่อน ดังนั้นบอลลูกกลมๆอะไรก็เกิดขึ้นได้เกมสำคัญและเป็นแมตช์สุดท้ายของแมนเต็ดในซีซั่นแรกของเอริค เทนฮากมาลุ้นกันว่ามันจะลงเอยแบบแฮปปี้และเกิดการพลิกล็อกหักปากกาเซียนได้หรือไม่